วันนี้คือจะเป็นวันสุดท้ายของในการทำงาน Well, I'm gonna miss you. I'm gonna miss the food, okay? Thank you so much. Here to say bye. I really appreciate everything you taught me, man.
I appreciate all the hard work that you did.
Yeah.
Yeah, come here, man.
Yeah.
I miss you.
<laughs> I'm leaving, Brody. I'm leaving.
I don't know what to say, man. It's just gonna be weird. <laughs>
เปิดคลิปกันมาแบบเพิ่งตื่นนอนแล้วก็คงได้เห็นตั้งแต่ต้นคลิปแล้วก็ชื่อคลิปไปแล้วนะครับว่าวันนี้คือ จริงๆไม่นึกว่าจะ เศร้าๆนะแต่ว่าก็ อย่างที่เห็นไปนะครับคือวันนี้คือจะเป็นวันสุดท้ายของเขื่อนนะครับในการทำงานจำได้ว่าคลิปแรกที่เริ่มทำ YouTube ก็น่าจะประมาณเกือบ2 ปีแล้วมั้งที่เป็น1วันของเขื่อนนะครับในที่ทำงานก็เปิดในรถเหมือนกันตอนนั้นกำลังขับรถไปไซต์งานแต่วันนี้ก็เลยอยาก ปิดคลิปด้วยการที่ว่าเขื่อนขับรถแล้วก็กำลังจะไปเข้าออฟฟิศเป็นวันสุดท้ายนะครับผมรำลึกความหลังกันนิดนึงแล้วกัน เราก็เดินทางกันมาไกลแล้วเหมือนกัน YouTube เนาะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแล้วกันว่าวันสุดท้ายเป็นยังไงตอนท้ายคลิปก็จะบอกว่าทำไมถึงตัดสินใจลาออกนะครับผมจริงๆต้องบอกก่อนว่าวันศุกร์ที่แล้วคือวันสุดท้ายของเขื่อน ใช่เขื่อน give 2 weeks notice ยื่นซองขาวแล้วกันให้2 อาทิตย์ใช่ไหมแล้วก็วันศุกร์ที่แล้วเป็นวันสุดท้ายแต่พอดีบังเอิญหิมะตกศุกร์ที่แล้วก็เลยไม่มีใครได้เข้าออฟฟิศเลยเขื่อนก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะวันสุดท้ายของเราเราก็ไม่ได้เข้าออฟฟิศนะครับผมก็เลยบอกเขาว่าอ่ะเดี๋ยววันนี้วันจันทร์จะเข้าไปเอาของจะไปเก็บของแล้วก็ say bye กับทุกคนนะครับโอเคงั้นเขื่อนขอขับรถก่อนเดี๋ยวจะขึ้นไฮเวย์ละ โอเคทุกคนตอนนี้ไม่ได้มืดนะแต่ว่าเพิ่งจอดรถใน garage ถึงที่ทำงานแล้วครับ นี่นะก็มีที่จอดรถส่วนตัวด้วยนะครับที่ทำงานเราออฟฟิศเดี๋ยวก่อนขึ้นไปออฟฟิศกำลังจะไปซื้อ breakfast ก่อนนะตามสไตล์พนักงานออฟฟิศนะครับก็คือตอนเช้าจะไม่มีเวลาไม่ได้ทำกับข้าวเลยอะไรนะก็ บางวันฉันก็ skip breakfast แต่บางวันฉันก็ จะมาซื้อที่ออฟฟิศนะครับพอดีโชคดีมากที่ออฟฟิศเกินจะมีร้านแซนด์วิชร้านอะไรอย่างงี้อยู่ข้างล่างป้าคนขายน่ารักมากเลยเป็นคนเกาหลี อย่าบอกนะว่าไม่เปิด Hello ไม่มีใครอยู่ แต่ว่านี่คือ ปกติป้าเขาจะอยู่นะ แต่ว่าวันนี้เขาบอกว่า sorry I'll be back in a minute ก็คือเขาไม่อยู่นะครับผม ก็ไม่เป็นไร เราก็เดี๋ยวเราค่อยกลับมาใหม่ก็ได้ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อน
Few moments later.
พอดีเขื่อนไปเข้าห้องน้ำแล้วป้าแกกลับมาพอดีนะครับ ก็เลยสั่งแซนด์วิชตอนเช้า ขออนุญาตป้าละถ่าย นี่ Thank you so much.
Thank you.
My last day here, so I want to get breakfast. Very good. The decision is hard because I've been here for 6 years.
How many years?
6 years.
60 years you here.
Yes, it's working here and it's good, but I want to do something else. You're from Korea, right? I'm gonna go to Korea.
Oh, okay.
I'm taking the Korean Air to back to Thailand. So I'm gonna stop in Korea for a
Not too far.
few days in Seoul, Hongdae and Itaewon. Itaewon.
You look like Japanese.
You think I look like Japanese? <laughs> I don't look like Korean. No Korean?
No,
Because I don't speak Korean. <laughs>
you look like Japan more.
Annyeong. Oh, Japan, yeah, Japanese. Not Thai, not. I mean, like I'm half Thai, half Chinese.
Not Chinese.
Not Chinese?
Not Chinese.
Japanese?
Japanese.
<laughs> You sure?
Yes.
Well, I'm gonna miss you. I'm gonna miss the food, okay?
Good luck.
Thank you so much. โอเคเดี๋ยวซื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวเจอกันข้างบน เดี๋ยวจะเดินไปข้างบนละเราจะไปเก็บของนี่เริ่มสายแล้วได้แล้วของตลกมากป้านึกว่าเราเป็นคนญี่ปุ่นนะ <laughs> เหมือนญี่ปุ่นตรงไหนวะ เราเป็นคนจีน Hey, how are you doing? ก็จะเข้าทำงานก็ต้องใช้ key fob แต่ไม่รู้ว่า key fob จะใช้ได้ไหมเดี๋ยวลองดูแล้วกัน ใช้ได้ไหม แต่ว่าเข้าไปข้างในอาจจะต้องถ่ายโอเคครับ อย่างที่เคยถ่ายไปคลิปแรกนี่ก็คือ โต๊ะทำงานเขื่อนนะไม่รู้จะพูดอะไรแต่ก็น่าจะคิดถึงหนึ่งสองสามสี่จอเลย แล้วก็มีโต๊ะดู plan อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผม เวลาเขื่อนนั่งอ่าน drawing อ่านอะไรก็จะอยู่ตรงนี้ ส่วนเวลานั่งทำงานก็จะนั่งฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ที่โชว์หมวก เดี๋ยวก็เขื่อนจะเก็บหมวกกลับ เออเขื่อนจะเก็บหมวกกลับไปเป็นที่ระลึกนะครับ แล้วก็หนังสือหนังสืออะไรอย่างเงี้ยรูปภาพเนาะ งานเขื่อนสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ estimator นะครับ เป็นคล้ายๆกับเป็นคือเราจะเป็นคนนั่งถอดแบบนั่งหา quantity ของประเมินประมาณราคา วัสดุก่อสร้างแล้วก็ labor ที่จะใช้ในการก่อสร้าง แล้วก็สุดท้ายหา number ออกมาตอนหลังนะครับผมรวมแบบกำไรรวมอะไรแล้ว แล้วก็เอาไปประมูลราคาให้ลูกค้า โปรเจกต์อยู่ที่ประมาณ 2-4 อาทิตย์แต่ละที่เราจะได้รับมาแล้วเราก็จะเริ่มต้นการทำงานจนส่ง proposal เหมือนใบราคานะใบราคาเหมือนขายให้ลูกค้านะครับผมแล้วก็คุยกับลูกค้าไป meeting ไปอะไรอย่างนี้ เพื่อที่จะให้เราเป็นฝ่ายชนะในการประมูลนะครับผมก็ทำอย่างนี้มาประมาณ 5-6 ปีละรู้สึกว่าเราเริ่มอิ่มตัว แล้วก็รู้สึกว่าเราอยากเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตก็เลยตัดสินใจที่จะออกจากงานโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เก็บของเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไป say bye ทุกคนละแล้วก็ say bye boss ด้วยใครจำได้คลิปแรกเคยถ่ายกับเจฟมาโลนะครับคนที่ไปดู site ด้วยกันที่ Amazon นะเดี๋ยวเราจะไป say bye กับเขาแล้วดูว่า reaction เขาเป็นยังไงมาแล้วมา
Yes, sir.
Here to say bye. By the way, this is the key for
Thank you, sir.
remember Jeff Malone?
I hope everybody remembers me.
Oh yeah, you got famous from that video. So
Yeah, I launched my career.
I figured the first video we did together.
Yeah,
So the last video, just saying bye to you, buddy.
sounds good. I wish you the best of luck in all that you do.
Thank you, brother. 5, almost 6 years.
Work hard. Yeah,
Anyways, thank you. This is Jeff Malone, everyone. The best boss. The best boss around here.
I appreciate that.
I really appreciate everything you taught me, man.
I appreciate all the hard work that you do.
Yeah. Thank you, buddy.
Yeah, no problem. Great working with you.
Yeah.
Yeah, come here, man.
Yeah.
Yeah.
<laughs>
I'm gonna miss you. Yeah, it's been fun.
The best co-worker ever. We become friends, so
Nah, man, it's been fun. Yeah, definitely.
yeah, we keep in touch. Everything.
Absolutely.
Yeah.
Yeah.
Thanks for everything, buddy.
Have fun in Thailand.
Oh.
Oh. Have fun, dude. I'm gonna miss you.
มาหาเพื่อนซีเขาเพิ่งกลับจากอินเดียนะสำหรับไม่รู้ว่าเขื่อนจะออกแล้ว เดี๋ยวเราดูว่าเขาหน้าตามไง Come in. เอาโทษ I'm leaving, Brody.
Without you.
I'm leaving.
I don't know what to say, man. It's just gonna be weird. <laughs> It's gonna be.
Why you love me so much?
I love you, man. You know it. <laughs>
This guy just came back from India. When did you come back?
Yesterday.
<laughs> Just he came to work this morning and he didn't see me. So you texted me right away.
Yeah.
It's like, what happened, bro? <laughs>
What's going on?
And then you didn't even respond back, and now you're here telling me this.
So you thought I got fired?
No, I thought they were just fucking with me.
Oh, yeah.
<laughs>
But
But no, I think it's the truth. You're leaving. Not you got fired, but you're leaving.
yeah, I'm leaving. I'm leaving for the new challenge. So yeah.
Good luck. Good luck to you.
Thank you, buddy. Alright, man.
All right.
ลาทุกคนแล้วนะในที่ทำงานนะครับผมก็ถือว่า good time นะ อยู่ด้วยกันมาเกือบจะ 6 ปี ก็happy นะที่เขื่อน move on นะครับผมแล้วก็จะไปทำอะไรที่ใหม่ๆเนาะทุกคนก็บอกว่า good luck นะในwhatever you choose to do so ก็รู้สึก happy ตอนนี้เขื่อนกำลังเดินมาดู construction หรืองานก่อสร้างที่ใกล้บริษัทนะครับ ที่บริษัทเรากำลังสร้างอยู่เขื่อนก็อยากจะมาสูดความทรงจำครั้งสุดท้าย <laughs> โอ้โห ดราม่าปะไม่ได้เสียใจแต่รู้สึกว่าเออมันเป็นความทรงจำที่ดี แต่ก็คงไม่หันกลับไปแล้ว นี่โอเคครับผมก็เขื่อนก็กลับถึงบ้านแล้วหลังจากที่บอกไปว่าไปเก็บของที่บริษัทจบแล้วนะครับ ไม่มีอีกแล้วการไปทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศหรือว่า estimator ในบริษัทในสหรัฐอเมริกานะครับ เหตุผลจริงๆ เหตุผลมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ เหตุผลจริงๆ ก็คือเขื่อนไม่ได้เห็นตัวเองทำงานในบริษัทเหมือนเป็นพนักงานบริษัทไปตลอด construction เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นทำให้เขื่อนได้เก็บเงิน มีเงินเก็บทำให้เขื่อนได้เรียนรู้การทำงานกับฝรั่ง ข้อคิดในการทำงานออฟฟิศในสายงาน construction หรือจะจริงๆก็คือออฟฟิศ pay ดีนะครับ มีเงินเดือนดี เราได้มีเงินเก็บเยอะขึ้น 2 คือการทำงานกับฝรั่งผมคิดว่าอันนี้สำคัญมากเลยเออก็รู้สึกว่าเรามาอยู่อเมริกาแล้วเราอยากจะมีประสบการณ์ทำงานกับฝรั่งนะครับผมว่าเขาดีลกันยังไงเนาะแล้วเราเคยคิดว่าแบบมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแตกต่างกับการทำงานที่ไทย แล้วก็ได้เรียนรู้ culture เนาะอันนี้ก็คล้ายๆกันที่2แล้วแต่ที่ 3 ก็ได้เรียนรู้ culture ของคนที่นี่เนาะว่าเขาทำงานจะยังไง บริษัทเขาเป็นยังไงนะครับผมอย่างที่4เขารู้สึกว่างานที่เขาทำในการเป็น estimator หรือคนประเมินราคาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอยู่ทางด้านของสิ่งที่เขาชอบก็คือทางด้านของ business เออเราได้รู้ว่าการตัดสินใจที่เราจะประมูลงาน หรือว่าการตัดสินใจที่เราจะทำให้ราคามันต่ำมากๆเพื่อเราที่จะได้งานเขาดูจากอะไรทำไมเขาถึงต้องไปอันนี้ทำไมเขาถึงต้องอยากได้อันนี้เขาลด profit เขาลดกำไรมาเพื่อที่จะได้งานนี้เพื่ออะไร มันเหมือนเป็น business decision นิดนึงที่เราสามารถเออเห็นได้ว่าโอเค นี่สินะคือแบบการตัดสินใจของเขามันเป็นแบบนี้ มันก็เลยทำให้ฉันคิดว่าเออทุกอย่างมันทำให้ฉันพร้อมที่จะ move on จะมีรายการใหม่ด้วยทำคู่กับน้องสาวนะครับฝากติดตามด้วยเป็นรายการกิน น่าจะได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งของอเมริกาว่า อาหารจริงๆอาหารอเมริกาเนี่ยมีหลากหลายมาก แล้วก็แบบเขื่อนไม่รู้ว่าจะนิยามคำว่าอาหารอเมริกาได้ยังไง เพราะว่าอเมริกาเป็นประเทศที่มีคนหลากหลายเชื้อชาติเข้ามาอยู่ แล้วก็อาหารทั่วโลกจริงๆนะครับ ซึ่งอยากให้เห็นจุดนี้ของอเมริกา แล้วก็อาหารแต่ละอย่างคือน่ากินแล้วก็อร่อยทั้งนั้นเลยฝากติดตามช่อง ThaiAmericanDream นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ Love you all เหมือนเดิม bye bye.